ได้ยินข่าวว่าแม่ฝันเห็นผมไม่รู้บ่
โอ้ยฝันยังวะ
นะ
ฝันว่าบอกกุมารเขาขายก็บอกเท่าไรวะ ก็เลยบอกพูดด้วยขนลุก เขาบอกเวทนากุมาร
อืม
เลยฉันว่ากุมารหิวกุลามเขาวิให้ขึ้นยาวมา
นะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนล มาครับวันนี้เราอยู่กับแม่ถวิลหรือยายแม่นของเรานะครับแล้วพร้อมกับ สิ่งของที่ FC นะครับได้ มีน้ำใจเล็กน้อยมอบให้นะครับเด้อจาก FC ที่ประสงค์ออกนามและไม่ประสงค์ออกนามนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ ร่วม เขาเรียกว่า บริจาคหรือว่ายังไงก็ได้เนาะซื้อสิ่งของมาไหว้แล้วก็ ทุกอย่างที่ได้ก็คือตัวนี้ครับ เป็นทองเหลืองแท้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ราคาก็ต้อง ยังว่าเนาะ650 บาทเลยนะครับเนี่ย
จ้ะ
แล้วก็ถางธูปเนี่ย100 กว่าบาท
จ้ะ
ก็ไม่เป็นไรนะ
จ้ะ
FC บอกว่าซื้อของที่ดีที่สุดมาให้แม่ถวิล แล้วก็ผลไม้9 อย่าง
สาธุจ้ะ
ขาดอยู่อย่างหนึ่งนะพี่เด้อขาดมะพร้าวครับหาไม่มีเลยอ่ะนะครับแล้วก็มีจำนวนเงินจำนวนเล็กๆน้อยๆมอบให้แม่ถวิลแต่ว่าก่อนที่จะมอบเงินเนาะ
จ้ะ จุดธูปก่อน
ให้แม่ถวิลจุดธูป
จุดธูปก่อนจ้ะ
บอกกล่าวก่อนนี่ทองเหลืองแท้ด้วยแม่
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเราแกะไปวางไว้ดีๆก่อนนะครับเนาะ
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าแม่ฝันเห็นผมไม่รู้บ่
โอ้ยฝันยังวะ
นะ
ฝันเมื่อคืนนี่
เอางี้ฮะ
ฝันว่า ไอ้นายว่ากันนี่ไอ้นายจีมาไหมน้อเลยกุมารบอกว่าเดี๋ยวก็มา
เนี่ยโอ้โหขนลุกเลย
โอ้ ฉันดีใจ
กุมารบอกว่าเดี๋ยวก็มาเนี่ย
จ้ะที่นี่เลยวันนี้มาแล้วสองคนบ้านดอนบ้านไอ้นุนมาแล้ว
ครับ
คนที่บอกถูกก็โนนสูงวันน่ะ
มาแล้วนี่โอ้เสียดายจังเนาะ
มาเร็วมาเมื่อวานขึ้นรถไฟขายพักมาเสียงว่าลุนี้ลุสินของมาเราอายาวถูก
นั่น
200ที่ฉันบอกวันน่ะ ฉันรู้เลยขนลุกเนาะ
ครับ
บอกเขาเมื่อวานเนี่ยบอกเขา กุมารน่ะไม่เขาแต่ว่ามาเขาฝัน
มาเข้าฝันเนี่ย
ที่ คนกรุงเทพผมมาใหม่
มันจะออกอายุผมจะแทบพวกเหรอ
ชัก คนกรุงเทพมาใหม่อีก
มาใหม่อีกนี่
มาใหม่สองรอบเร็วนะ
นี่
มาขอ ใหม่อีก มาขอก็เลยเข้าไหวดอกนี่น่ะ เดี๋ยวเขาก็ทำพิธี
ทำพิธีเอาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็
เขามาขอหรือเขามาสะกดเนี่ย
มาขอนี่ดิ
ไม่ใช่มาสะกดไม่ให้เรียกออกซะล่ะ
ไม่ใช่ มาไหว้ เขามาไหว้แล้วเขาก็
เนี่ย
ซื้อน้ำมาให้3 แพ็ค
เนี่ย
จ้ะ สาธุเด้อที่เขาเลยบอกว่าโอ้ย มาขอแบบให้ถูกให้ไออีกน่ะ ที่เขาเลยว่า
คิดว่าจะเข้ามาสะกดว่ะ กลัวจะเจ้ามือมาสะกดไม่ให้เรียกออกยุ่งอีกเนี่ยนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกเนาะเอาเราก็สันนิษฐานไปเป็นอย่างนั้นแหละก็
ไม่ใช่ ย้อน
FC ได้เห็นก็อย่าว่ากันนะครับเด้อเราก็
จ้ะจ้ะ
ป้องกันแม่วินไปก่อนนะครับใครที่เดินทางไปเดินทางมานะที่จริงต้อง
จ้ะ ย้อน งานย้อน อย่างนั้นเลย
กลัวจะมาสะกดไว้เนาะ
เลยบอกไม่พูดดังย้อนงานเลยเขาชอบเงียบเงียบ
นั่นดิ
กุมารน่ะเขาชอบเงียบเงียบ แต่ไฟเสียกมายัง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้แม่ทำพิธีเดี๋ยวเราจะ
นู่น
เอา นี่ครับนี่มีเดี๋ยวก็ได้แม่เลยแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อน
เดี๋ยวเรา นี่ครับ FC นำ ให้เราฝากเป็นสะพานบุญให้ครับเด้อก็ มีเชิงเทียนซึ่งเป็นทองเหลืองแท้นี่ของแท้เลยนี่600 กว่าบาทอันนี้กระถางธูปกระเบื้อง
จ้ะนั่น
แล้วก็ธูปเทียนห่อใหญ่แล้วก็
อันนี้นายชื่อจ้ะ
ผลไม้ อันนี้ FC เขาซื้อมาให้เลยนะ FC เขาโอนตังมาให้แล้วก็ให้ผมเป็นสะพานบุญให้เพื่อที่จะ
โอ้ จ้ะ
รอเลขความฝันของแม่ถวิลในงวดวันที่2นี่คือวันนี้คงสุดท้ายนะ
เดี๋ยวจะสุดท้ายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
สุดท้าย โอเคมานี่คือผลไม้9อย่างที่
จ้ะ
FC ต้องการอ่ะเดี๋ยวเริ่มพิธีกันครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราเอาของใหม่ไปขึ้นไปเลย ดูครับยังไม่มีเชิงเทียนเชิงอะไรเลยเดี๋ยวเราเอา แม่มีทรายไหมใส่กระถางธูป
อะไรนะ
ทราย
ใช่ฉันเอาตรงเดิมนี่แหละ
นะเดี๋ยวไปเอาทรายมาใส่กระถางธูปแป๊บนึงครับเดี๋ยวจัดสถานที่ให้ก่อน นี่กระถางนี่เชิงเทียนอู้สวยสวย
งาม
กุมารมาไหมกุมารเอ้ยบอกเลขพี่
งามเลย
คักๆเลยเด้อเดี๋ยวไปเอา ทรายใส่กระถางธูปแป๊บนึงครับ นี่กระถางธูปเดี๋ยวให้ยายไปใส่เนาะ ให้ยายไปใส่เองก็ได้ครับ แล้วก็มีธูปเทียนห่อใหญ่ นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ เห็น ความเป็นอยู่ของแม่ถวิลแล้วก็มีใจศรัทธาในการที่ ร่วมกันนะครับ คนละนิดคนละหน่อยนะมีมากก็ร่วมกันทำมาก มีน้อยก็ช่วยๆกันไปครับ ส่วนเราก็เป็นสะพานบุญให้เท่านั้นครับส่วนตัวเลขอยู่ที่ดวงใครนะครับนะ ดวงใครดวงมันนะขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกัน ในงวดวันที่2นี้กับแม่ถวิล ก็ขอบคุณ FC ทางราชบุรีแล้วก็ทางลืมชื่อนะไปทางไหนอีกคนหนึ่งเนาะไม่เป็นไรเนาะพี่เนาะ ก็ไม่อยากออกชื่อออกนามนะครับอาจจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการโอนการนะบริจาคอะไรทำนองนี้เนาะ เราก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วก็ไม่อยากจะ บอกจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่ก็ ดีใจแทนแม่ถวิลนะซึ่งท่านก็ เป็นจำนวนเงินที่ไม่มากแต่ก็อาจจะช่วยชีวิตช่วยอะไรเขาเรียกว่า พยุงการใช้ชีวิตของแม่ถวิลได้ไปอีก ระยะหนึ่งนะส่วนตัวเลข อยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่ดวง อยู่ที่วาสนาของใครจะถูกหรือไม่ถูกเนาะ จะมาโทษเราว่า เลขไม่เข้าเลยอะไรเลยก็ไม่ต้องพูดนะครับเด้อเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราแค่เป็นสะพานบุญให้เท่านั้น เด้อครับเด้อ แต่ว่าเราคุยมากพูดมากถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้นเองครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้น เราเป็นคนสไตล์เราทำอาชีพสไตล์นี้นะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้น อ่ะมาแล้ว สาย อ่ะนะครับ นี่เป็นเงินจากน้ำใจเล็กๆน้อยๆจาก FC ครับเงินจำนวน ก็ ไม่มากสำหรับเราแต่
เดี๋ยว
มากสำหรับยายถวิล
เออ
นะครับ
ทำ หัวทำ อันนี้เขาของเลยของสมบัติ สุขเลย ตามที่การค้า รวยรวยรวย มันต้องและมาทีมาสมใจใจปรารถนา
นะครับก็ขอบคุณท่านแม่ถวิลแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่
สาธุ
เห็นความเป็นอยู่ของแม่ถวิลนะครับมาซึ่ง ท่านหรือว่าแม่ถวิลก็
อ๋อน้ำไม่แก
ดูเอาครับฐานะก็ประมาณนี้นะครับก็ช่วยๆกันไปมีเล็กมีน้อยก็ช่วยๆกันไป
ไม่ว่าดอกตามศรัทธา
ก็ บอกไว้ตามตรงนะครับ
จ้ะ
โทรหาผมได้เฉพาะคนที่อยากช่วยแม่ถวิลเท่านั้น
จ้ะ
เรื่องตัวเลข ถามตัวเลขอย่างเดียวผมจะไม่ตอบผมจะปฏิเสธแล้วก็ให้เข้าไปดูในคลิปอย่างเดียวเท่านั้น นะท่านใดที่ช่วยเราอย่างเงี้ยอย่างพี่ๆหลายๆท่านที่ช่วยกันมาเนี่ย ก็โอเคนะเราก็จะรับไว้พิจารณานะคือเราต้องการแค่คนที่ อยากช่วยแม่ถวิลในการบูรณะบ้านหรือว่าบำรุงบูรณะตำหนักของแม่ท่านให้ดูมีสง่าราศีและมีลูกศิษย์ลูกหามากกว่านี้ก็ประมาณนั้นนะครับท่านใดที่ถามแต่ตัวเลขอย่างเดียวเราจะปฏิเสธทันที อ่ะขอบคุณครับมาเข้าพิธีกันได้แม่ แต่ที่เนี่ย
ฝันได้กินข้าวหลาม
ฝันว่าได้กินข้าวหลาม
เขาน่ะมาขายข้าวหลามแต่ก็เลยบอกมันมีเงินซื้อดอกไม่ที่ใดกินเขาเลยคนนั้นน่ะเขาซื้อเขาบิให้
อืม
ครึ่งนึงฉันก็ไปเล่าทองโลบานตรง ขนม พอนั่นเลย เขาใจไม่กลัว ทีนี้ก็เลยฉันก็มาบอกฉันบอกกุมารเขาขายก็บอกเท่าไรวะ
อืม
เขาก็เลยบอกพูดเลยขนลุก เขาบอก842
842
จ้ะ ฉันยังไม่เล่าใครเลย
ยังไม่เล่าใครเลยด้วย
จ้ะพูดไปขนลุก
842
ฉันก็เลยถามไปย้ำอีก อะไรนะแกว่าอะไรวะหิวข้าวหลามค่ะสาธุเลยฉันว่าจะเอาซื้อข้าวหลามมา
อืม เอานะครับถ้ามางวดนี้ข้าวหลามเต็มที่เนาะนะ ได้กินอิ่มเลยนะข้าวหลามนี่
นะ เขาซื้อมาก็บอกนี่ ประมาณ ข้าวหลามน่ะก็บอกเขาเลย60 70นี่แหละเขาก็เวทนากุมาร
อืม
เลยฉันว่ากุมารหิวข้าวหลามเขาบิให้ครึ่งยาวมากจัง แค่ซื้อก็บอกเท่าไรน่ะโอ้ยอย่าพูดว่ะ สาธุที่ว่าดนบนดนบันดาลที่เจ้าทางนางทองช่วยดีสาธุ เจ้าคุณปู่ปกปักษาเทพเทวาเด้อมาไหว เอาเงินทองมาจ้าให้รวยรวยเด้อเงินทอง
สาธุสาธุ
หลุกคอนแจงคอนแจงเลยหลุกวงไหว842เราก็
842ชัดๆเอาเลยลูก842
แม่โอ้ยมาพอดีดีละทำไม ดีละดีละ
ขวา
ขออะไร
คนเก่าหรือเปล่าคนเก่าอ่ะ
คนใหม่ คนที่ถ่าย YouTube ไม่ใช่คนเก่า
90เลยเด้อ
ฮะ
ฮะ
คนที่เจ้านุ่นเนี่ยที่ถ่าย YouTube น่ะ ว่า
ยังไม่มานี่
ฮะ
ยังไม่มานี่
จ้ะคนนั้นกรุงเทพไม่ใช่ คนนี้คนถ่าย YouTube
อืม
เอา90มั้งเด้อ
90มาจากไหนอีกเนี่ย
อยู่กับบ้านนี่แหละ
นี่
อยู่กับบ้านนี่
อยู่กับบ้านนี่แหละเอ้า
อยู่กับบ้านฉันนี่
วันนั้นเขาก็มา
นี่
จ้ะคนนี้เดี๋ยวมานั่งยัน
มานั่งอยู่นี่
นี่
นั่งอยู่นี่จ้ะ
FC มาหลายไหม FC มาหาหลายไหม คนมาไหว้นะ
วันนั้นมากรุงเทพมาสองผัวเมีย
อืม
อืมนั่นแหละ
อืม
นี่ก็เลยว่าโอ้
เอาเดี๋ยวผมจุดธูปแป๊บนึง
ว่าอาจารย์
ไอ้ที่ใช่ลูกก็ไอ้ชาร่านี่ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
คนไหน
ไม่บอก
คนที่เจ้านุ่นเนี่ยวันนั้น ที่ทายกันนู่นน่ะเขาอย่างปะเทาน่ะ
อืมนั่นแหละอืม
นั่นแหละ
อืม
ที่ทำแบบนี้
อ๋อโอเคเอา
อืม
นางไหวตัว
ถูก
ไหวจ้ะ
กี่บาท
แก่คือคอ
เอาเท่าจะมานะ
โตจะมา
สาธุสาธุ ว่าไงลูกเอ้ยเห่าดีละ
คุณชาเด้อกุมารทองไหลสีสาธุ
เอาไปยืนมองทำไมล่ะ
มาเท้า
อันนี้ถามอายุแกทางนี้ก่อน อ้าวคุณถามทำไม
สรุปเลขที่แม่ถวิลฝัน
เออ
โค้งสุดท้ายนี้ก็คือวันที่1พรุ่งนี้ก็เลขออกแม่ถวิล
มาเช้าวัน
อย่าเพิ่ง
อ๋อ
มาเช้าไว้สองอัน เห็นเด็กเก่าขึ้นมาตัวเดียวฉันไหวใต้นางสมมาเช้าน่ะ
อืม
เด็กเก่าขึ้นตัวนึงอีกอันหนึ่งไม่นั่นกุมารมาเขาฝันบอกว่า ให้วางที่ละสอง
อืม
วาย
แต่เลข3ตัวที่ว่าหิวข้าวหลามก็คือเลข
4 8 4 2
842
จ้ะ
ส่วนจะมีเลขตามมาอีกตัวหนึ่งคือเลข9
จ้ะ
ไม่รู้จะไปจับคู่กับอะไรแม่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เนาะแต่ว่า9มีแน่
มีเห็นเด็กเก่าตัวเดียวเมื่อเช้าอีนางสมก็เห็นจุดกับนางสมเมื่อเช้า
อืม ครับ
นางสมมาไหว้ บอกจุดถูกเก่าดอกด้วย
อืม
ทีนี้อีกอันหนึ่งมันไม่นานถูกมันไม่นาน
ครับ
มันใหม่ๆ
ซื้อกับแม่ไหมนี่อยู่กับแม่ซื้อถูกหวยถูกซื้อถูกบ้างไหม ยายสวัสดีครับ ซื้อก็เลขถูกไหมงวดที่แล้วแม่ให้นั่น72กับ85นั่น
ไม่ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเนี่ย
ไม่ได้ซื้อ
อายุแกพอดีเก่า
เก้าอะไร
จักยังมาถาม เก่าอยู่
ใช่
แต่ว่าเก่าอย่างยังไม่ทันถาม
แต่ว่า ตอนนั้นแม่หวินบอกว่า
ฉันบอกแกคนเดียว
79ใช่ไหมอายุแม่
วัน นั้นนะวันนั้นนะ วันก็นู่นนะ
แม่อายุเท่าไหร่
ฉันน่ะ73
73โอ้เขาได้ยินว่า79ปกติมาบ้านมาเปลี่ยนใหม่
บอก
คือ
อันนั้นมันตะพนคนตายตะพนคนตายอันอายุฉันนี่73ที่นี่เขามาไหวได้
ตะพลเนาะ 9
37 3 3707มีเด็กขึ้นสี่ตัวที่เขาคนกรุงเทพน่ะ
3707 ครับ
ที่นี่อันไม่ไหวมาเช้าได้เก่าตัวเดียว
9ตัวเดียว
จ้ะ แม่กุมารมาเขาฝันว่าเดี๋ยวก็มาว่ะ
เนี่ย ผมจะมาก็มาจริงๆ
มาจริงๆ
โอ้กุมาร
นั่นเห็นไหม
เอ๊ะฝันแม่นเอ๊ะ
ถ้ามาก็มาจริงๆเออ
นี่ทักถูกเป๊ะเลยเนาะ
สาธุ
ก็แสดงว่าต้องมีอายุผมอยู่ในนั้น47แน่นอน
ที่นี่ก็เลยอีวันโอ้พูดได้ขนลุก ฝันว่าเราให้คนกรุงเทพฟังแล้วฝันว่ามีหนังป้าน้องแมวหมู่14
นึกว่าคนกรุงเทพมาได้เนี่ย
ที่นี่หมู่14ที่นี่คนนั่นบ้านนี้เอี้ยวเนาะ ที่เขาฉันบอกเขาถูกอ่ะลูกชายเขาคือจะถูกอยู่วันนั้นเบอร์ออกไอ้หรอก ฉันก็บอกเฟซหาเขาบอกประวัติ แต่ว่า
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วนี่โอ้ยบอกหลายคนจน
เอาไอ้
เดี๋ยวว่าไง
เคยซื้อบ่
ฮะ
ซื้อบ่
ซื้ออะไรครับ
ซื้อหวย
ไม่ผมไม่เล่น
บอกก็ไม่ซื้อ
ผมไม่เล่นหวยครับ
วาย
เขาไม่ซื้อยังวะ
ผมไม่เล่น
เขาซื้อคนอื่นบอก
ก็เป็นอันว่าผมเนี่ยเป็นสะพานบุญให้ FC ทุกท่านที่ดูในคลิป
ที่เขาดูในนั้นนะใน
เออในไอ้นี่น่ะเออที่เขาไอ้
แกให้เข้าใจไหมแกเข้าใจไหม
ที่คนกรุงเทพมานะ
นะครับประมาณนั้นแหละนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
เขาเห็นในคลิปประมาณนั้นแหละครับ
อืม อืม
เขาไม่ซื้อบอกว่าเขาไม่ซื้อ
เนี่ย ผมไม่ซื้อเลข ก็จะเป็นสะพานบุญให้เอ้าย้ำอีกทีเลขที่กุมาร
เอาบอกเลยบอก
มาบอกว่าหิวข้าวหลามก็คือเลข
842
842
เราก็ได้เลขเก่า
9นี่เลยเอาแค่4ตัวพอนะแม่เนาะ
นี่ จ้ะ
แล้วก็อายุผมใส่เข้าไปเนาะ47เนาะ
เออ
47
อ่ะประมาณนั้นเดี๋ยวจดย้ำอีกทีก่อนอ่ะนะสรุปเลขแม่ถวิลในงวดวันที่2ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับเลขที่กุมารมาบอกว่าหิวข้าวหลาม ไม่ใช่ข้าวหลามจะมากองเต็มหน้าบ้านอีกแต่ว่า
แม่อยากกินข้าวหลามบาง
ข้าวหลามก็บอกนั้น
นี่ คนนั้น
842
ฉันถามมาซื้อเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยจะบอกดีไม่บอกโอ้ยเลยขนลุกไง ไม่ซื้อข้าวหลามไอ้แพงวะลูกซื้อขอนเก่งฉันได้ใส่บาตรพอดี
ฟัง ดูก่อนดูก่อน
เออไม่ต้องแกไม่ต้องโต๊ะดอกเขา นั่นเฉย เฉย
ก็เป็นตัวเลข ตัวนี้ขึ้นมา
จ้ะ
ข้าวหลามก็บอกนั้นราคา
ลู ก
842นะครับ
ฉันก็เลยว่าเอ้าข้าวหลามไอ้สื่อแพงไว้
อืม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 
ที่ก็เลยลูกซึกวงไว้เลย ที่นี่พอนั่นเลยว่า เอ้าทำไมเจ้านั้นมัน อะไรมีเศษสีหนึ่งอะ อะไรเนาะ จดไว้เลยลืม
สรุปตัวเลขที่แม่ทวินได้มาจากน้องกุมารไปเข้าฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆครับถ้าไม่เราไม่มานี่จะไม่ได้เรียกตัวนี้นี่
ได้แค่นี้ ฉันว่า
842นะครับก็
เจ้านั่นก็ได้แล้วไปปีหนึ่งก็
นะ
อันเหล็กนั่น
อันนั้นโชคเข้าไปเนาะ
ที่บ้านจ้ะ
อันนั้นโชคเข้าไปอันนั้นเขามาจุดเอาเองนะครับแต่เราจะได้
เขามาจุดเอาเอง
จากแม่ทวินเลยก็คือ 841แล้วก็
คนกรุงเทพมาจุดเอาเองหรอก
79
คนบ้านนุ่นก็มาจุดเอาเอง
จุดเอาเองโชคใครโชคมันแต่ว่าเลขที่แม่ทวินให้มาคือ842แล้วก็79ส่วนอายุผมนี่ก็คงจะต้องเอาไว้ก่อนนะ
ตัวนี้
ติดไว้ก่อน47
เขาซื้อกระถางมาให้ไหม
เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
47ครับ
ตัวนี้เขาซื้อกระถางมาให้ไหมอะไร
แล้วก็ 73นี่ก็อายุแม่เนาะ
นี่
จ้ะ
แม่วินก็73เนาะเอาตามนี้นะครับโค้งสุดท้ายนี้
ถึงเดือนตุลา
โอ้อันนี้แกซื้อมาให้ใหม่นี่
ก็เต็ม ก็ซื้ออันนี้600
นี่ ของดีเลยนี่ของดีของแท้นี่ก็
100 700นี่กระถางอะไร
เบื้องอย่างดีเลยผลไม้อีก9อย่างแต่ขาดอย่างหนึ่งพี่พร้อมเงินจำนวนหนึ่งก็ขอบคุณสำหรับ
ขาดรองเท้า
FC ทุกท่าน
ขอ เงิน
อะไรนะครับก็สรุปตัวเลขให้ FC ได้ดูแล้วนะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็วันนี้นะครับเราก็จะพาดู บ้านของแม่ทวินนะครับแม่ พาเดินดูรอบบ้านรอบนอกหน่อยครับแม่นี่คือตำหนักที่เราจะช่วยกันสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเนาะช่วยกันสร้างถ้า เลขออกหรือไม่ออกถ้าใครมีใจศรัทธานะครับเสา4ต้นเท่านั้นหลังคางบประมาณไม่เกิน 20,000 เทพื้นทุกอย่างน่าจะไม่เกิน 20,000 นะครับสำหรับตำหนักนี้ก่อนเราจะทำตำหนักนี้ก่อนส่วนตัวบ้านนะค่อยเป็นค่อยไป นะครับ
ต้องสร้างกับบ้าน
ค่อยเป็นค่อยไป แม่ไม่ต้องเข้าบ้านหรอกครับแม่ ไม่ต้องเข้าไปในบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะถ่ายข้างนอกๆนี่แหละ
อืม มาออกมาก่อน
นี่แหละครับประมาณนี้เอาตำหนักก่อนเอาเนี่ยเอาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ดูสวยงามขึ้นไปก่อนเนาะ
น่ะ
งบประมาณ ผมคำนวณแล้วน่าจะประมาณ 25,000 นะครับผมคำนวณเอาไว้แล้วนะท่านใด ถูกหรือไม่ถูกยังไงถ้ามีใจศรัทธาร่วมกันนะ
นั่น
โทรมาเฉพาะเรื่องช่วยผมทำ ตำหนักให้แม่เท่านั้นคนใดที่โทรมาถามเลขในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะไม่ตอบให้เข้าไปดูในคลิปเอา
อยู่เฉยๆอันนี้เท่าไหร่
เราจะดูเฉยๆเราจะเอา นะครับท่านใดที่โทรมาถามตัวเลขเราจะไม่ตอบนะครับเราจะไม่ตอบทันทีเราจะแค่ว่าท่านใดที่จะร่วมเราสร้างตำหนักนี้ขึ้นมาใหม่ในราคาประมาณ
เขากำลัง
25,000 นะผมคำนวณแล้วนะครับเพราะผมเป็นช่างอยู่แล้วผมคำนวณแล้ว 25,000 น่าจะพอ
นี่ฝันว่า เอากระเป๋าฝันแน่เอง
ขอบคุณแม่ทวินนะครับก็คงจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนอกรอบอีกทีนึงว่าวันนี้จะมีอะไรพิเศษหรือไม่นะก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ร่วมกัน
สาธุ
ผมเป็นสะพานบุญให้ทุกคนนะครับเด้อ
สาธุ
เงินทุกจำนวนทุกบาททุกสตางค์จะอยู่ที่แม่ถวิลนะครับอยู่ที่แม่ถวิลจะเอาเงินจำนวนนั้นไปใช้ตามอัธยาศัยจะไปสร้างไปทำอะไรก็เรื่องของแม่เด้อครับเด้อ
จ้าจ้า
ก็มอบเงินไป
ที่นี่เหลือแต่ตรงนี้แหละกันครัวตรงนั้น
กั้นครัว
<laughs> เหลือกันครัวตรงนั้น
ทำครัวแล้วก็ทำตำหนักเอาตำหนักก่อนเนาะเอาตัวนี้ให้สวยงามก่อน
เคย จ้าจ้า
ทุกอย่างค่อยว่ากันตามหลังขอบคุณแม่ทุกแม่อีกทีครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่2นี้
จ้า สาธุเด้ อคุณพระคุณเจ้าคุณกอง ขอให้ เนี่ยเอากระเป๋ามารอเลย
เนี่ยโอ้กระเป๋ามาใส่ตังค์รอเลยขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า